ไปบ้านคุณหญิงติ๋มด่วน
ครับ
15 นาทีถึงค่ะอุ๊ยตายถามว่าพ่อ
คุณผู้หญิงครับรถชน
รู้ทางไปบ้านคุณพี่ดีค่ะ
เยอะเหมือนกันครับคุณผู้หญิง
โทรเรียกประกันสิ โทรเรียกประกัน
คุณป้าถอยรถชนหนูอะค่ะ
คนชนท้ายผิดใครๆก็รู้
แต่คุณป้าถอยรถคุณป้ามาชนรถหนูแต่
สุชาติ โทรเลย หนูโทรตามประกันฝั่งหนูจ้ะ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมมิตร ดูจากสภาพรถที่ชนแล้ว ผมว่ารถของคุณพี่นะ
ไม่คุยจะรอประกันฝั่งฉัน สุชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจะโทรแจ้ง
มาไวไปไวมาทันใจ
เอา
โทรหาเรา
สักครู่ครับคุณผู้หญิงครับ
มองอะไรยะ
คุณไม่ต้องกังวลหรอกเพราะคุณมีมิตรแท้ทั้งคนจะกลัวจะเหงาคุณไม่ต้องทนผมจะอยู่ข้างข้างนั่งพักลงสักนาทีก่อนจะทำให้คุณสบายใจเมื่อเราได้พบกันในเวลาแบบนี
กรุณากด1เพื่อติดต่อฝ่าย
้
กด 1
เคลม กรุณากดเลขกรมธรรม์
ครับ
เมื่อคุณมีมิตรแท้คอยดูแลอยู่ใกล้ๆปัญหามันก็จะหมดไปไม่มีเรื่องปวดหัวผมจะคอยเคลียร์ให้ใส่ใจคุณทุกวินาที Everything's gonna be alright อะไรอะไรก็ happy มีรอยยิ้มทุกทีเมื่อมิตรแท้มา
กด 5 เช็คความคุ้มครอง
กด 5
ได้หรือยัง
กรมธรรม์
ฟังไม่ทันเลยทีนี้
ท่านไม่ได้ทำรายการภายในเวลาที่กำหนด
กด เอา
กลับสู่เมนูหลักกด 0 ฟังซ้ำอีกครั้งกด 1 หรือกดดอกจันเพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์
กดอะไรนะครับ
ดอกจัน
ขณะนี้พนักงานบริการเต็มทุกคู่สาย
ดอกจัน
กรุณาถือสายรอสักครู่
นี่ฉันก็จ่ายประกันชั้นโกแต่สิ่งที่ได้คือบริการแสน slow กดต่อสายน่ารักจนหัวโตได้ยินแต่เสียง call center oh no ตอนซื้อเข้าเว็บสะดวกดีเพราะมีปัญหาแต่ละทีไม่ใช่ต้องคุยกับเทวดา สุดชาติแกก็เหมือนกันเลือกประกันแต่ละอันทำไมไม่สรรหาอะไรกันนั่นมันเป็นใครมาเร็วแต่การไวช่วยเหลือใส่ใจจนออกนอกหน้าเขาเป็นใครเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ผมคือเพื่อนที่ทุกคนใฝ่ฝันมิตรแท้ตัวแทนประกันแค่คุณหันมาก็เจอมีปัญหาโทรปุ๊บผมรับปั๊บขอให้บอกมาเลยครับผมพร้อมเสมอจัดการให้ทุกเรื่องของประกันแถมมีโปรโมชั่น
ว้ายตายอย่ามาเวอร์
ไม่ได้เวอร์ครับคุณป้าเช่นมิตรแท้หนึ่งเดียวประกันชั้นหนึ่งที่คุณป้าจ่ายแค่ครึ่งเดียวคุ้มครองรถป้าตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยครับถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ให้โทรหากัน กว่า10,000หลายพันตัวแทนคอยดูแล มีอู่อีกมากมายคอยช่วย take care ช่วยเหลือคุณแบบแฟร์ไม่ต้องเกรงใจ
ติดแล้วครับคุณผู้หญิง
ไม่ต้องละหนูมากับฉันทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวป้ารับผิดชอบเองจ้า
ครับ
โอเค
มีปัญหาอะไรโทรมา
เราไม่
อยากได้มิตรแท้ติดต่อผ่านตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยเท่านั้นนะครับ